งานวันนี้เหรอครับผมก็ที่จริงก็รู้สึก <laughs> ดีใจดีใจครับผมแล้วก็ประทับใจครับผมเพราะว่าอย่างครอบครัวพี่เองเนี้ยเราใช้แสนสิริมาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นแบรนด์ที่พีมั่นใจ ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาร่วมงานกับทางแสนสิริครับผมกับแคมเปญนี้นะครับผม YOUAreMadeForLife
น้องพีพูดถึงความเป็น you ของน้องพีพีอีกทีสิคะความเป็น you
ก็ถ้าพูดถึงในความเป็นพีใช่ไหมครับผมที่จริงพีว่าทุกๆคนเรามีหลายด้านกันอยู่แล้วอย่างตัวพีเองก็นอกจากในด้านการแสดงเนี้ยเรายังมี part ที่เป็นศิลปินที่แยกออกจากการแสดงอีกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าพี่มองว่าทุกๆคนมีความเป็นตัวเองมีความเป็น you มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วครับ
น้องพีอยากจะแบบว่ามองว่า you ในแบบของตัวเองแบบไหนที่เด่นชัดที่สุด
You ในแบบของพี่เหรอครับผม อาจจะ ที่ทุกอุ๊ย ลูกอมค่ะ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวมั้งครับที่อาจจะมีความเป็นตัวเองสูงในนั้นครับผม
ฝากแสนสิริวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็อยากฝากแคมเปญ YOUAreMadeForLife ของแสนสิริด้วยนะครับผมเพราะว่าทางแสนสิริเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าหนึ่งคนมีความเป็นปัจเจกบุคคลหลายบุคคลอยู่ในตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝากแสนสิริแคมเปญนี้ด้วยนะครับ
เอามาพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชุดไปแล้วก็ในชุดใน MV
ครับ
หลายคนฮือฮามากว่ายิ่งจะใกล้จบ MV น้อยชิ้นลงเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างกับเรื่อง feedback ชุด
ก็ดีใจนะครับผมที่ทุกคนชอบชุดใน MV กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจกับ MV นี้มากๆอยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นพีมากที่สุดแล้วก็มีความ balance ระหว่างเพลงกับตัวพีให้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ช่วยเลือกชุดด้วยไหมคะ
เลือกชุดเรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเลือกชุด
อ๋อที่จริงหลายๆชุดเป็นชุดที่พีเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่า fur เราก็เลือกเอง
fur ก็เลือกเองแล้วก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เลือกเองใช่ครับผมโซ่โซ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเองครับ
ที่คาด เออ จริงๆมันเอา inspiration มาจากไหนถึงจะแบบว่าให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยชุดอ่ะ
มันต้องมองจากตัวเพลงก่อนนะครับผมว่าที่จริงเราเห็นภาพเป็นอะไรแล้วก็พีได้คุยกับผู้กำกับด้วยว่าที่จริงเขามอง visual ออกมาเป็นแบบไหนเราพยายามเลือกชุดที่มันเป็น mood and tone เดียวกับ environment ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราไปถ่าย MV อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราเป็นขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปแล้ว
fashionista
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมที่จริงชอบในการแต่งตัวมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากใส่อะไรที่เรามั่นใจและมันเป็นตัวเราเพราะว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่ที่เราครับ
ถ้าให้พูดถึงมันเป็นตัวเองมันเป็นตัวเองขนาดไหนในชุดใน MV เนี่ย เออ
ก็ที่จริงมันก็อาจจะมีความเป็นตัวเอง ไม่ตอบไม่ได้ว่าขนาดไหนครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยมันอาจจะมีความแฟนตาซีเข้ามามันอาจจะเกินความเป็นจริงที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าเราอาจจะหางานหรือว่าหาโอกาสที่เหมาะที่จะใส่ชุดนั้นๆยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ก็เลยได้แบบพอไปเป็น MV อะไรเงี้ยก็เลยปล่อยของเต็มที่
ก็เอาสนุกสนุกครับผม
อืม คนเลยคาดเดาว่า MV หน้าคงไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
MV หน้าเราจะเหลืออะไรดีอ่ะ
เอ็มพี่ว่าพีพีก็ต้องคิดไปแล้วลูก
ยังไม่ได้ plan นะครับผมแต่ว่าก็คิดไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างมันลิงก์กับการเรื่องแบบในชีวิตประจำวันเราก็เป็นคนแบบสายแฟชั่นด้วยอยู่แล้วนะคะเรื่องแบบการเลือกชุดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
มัน
มันลิงก์กับชีวิตประจำวันที่เราเป็นแฟชั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ที่จริงมันอาจจะ เราพี่เป็นคนที่ชอบเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเองมั้งหมายความว่าอะไรที่พี่ไม่ชอบเลยพี่ก็จะเลือกที่จะไม่ใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะกับโอกาสด้วยเหมาะกับงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม matching ให้มันเข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้มากกว่าครับ
อย่างพอพีเรื่องด้วยความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ยกให้เราเป็นไอคอนทางเรื่องแฟชั่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ดีใจครับดีใจดีใจที่เราผลงานของเราเนี่ยมัน inspire ใครได้บ้างอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่ คนมองเราเป็นต้นแบบหรือบางอย่างมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในใจเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
มันกดดันมะกับการที่หลายคนคาดหวังว่าถ้าทีออกงานทีมันจะต้องแบบว่า
แฟชั่นว้าวเลย
ก็กดดันนะครับผมก็จากที่จริง MV ก่อนหน้านี้ก็กดดันแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรใน MV นี้เหมือนกันแต่ว่าพอ MV นี้มาขนาดนี้แล้วก็กดดันของอันน่าเหมือนกัน
ด้วยความที่แบบว่าเวลาเราแบบว่าออกงานหรือทำ MV อะไรพวกเนี้ยชุดมันจะเป็นแบบว่าที่แบบเฮ้ยทุกคนพูดถึงหมดเลยแล้วชีวิตประจำวันนะคะน้องพีมีปรับอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ชีวิตประจำวันพยายามแต่งตัวให้ basic สุดแบบให้ basic ที่สุดอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นชีวิตประจำวันเราวันหนึ่งพี่ทำหลายกิจกรรมมากพี่ทำหลายอย่างมากพี่อยากเลือกชุดที่มันสบายแล้วก็เหมาะกับการแบบ movement แบบย้ายไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบกรุยกรายรุงรังอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราแบบว่า
เพราะส่วนมากเราจะใส่ ขาม้าป่ะหรือขา
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนกางเกงผ้าอะไรอย่างเงี้ย basic อย่างเงี้ยครับผม
อืม
เคยคิดแบบว่าอยากจะสบายๆแบบเราเราไหม
สบายสบาย
ไม่ใส่แบบเราเราอะ
ก็นี่ไงไปดู IG หนูได้เลยก็แบบว่าสบายสบายเสื้อยืดเกงตัว
เออ
แต่เรายังสนุกทุกครั้งเวลาต้องเลือกเสื้อผ้าไหมคะแบบว่าเวลาออกมา
สนุกครับผมแต่เวลาเสียตังค์ก็ไม่ค่อยสนุก
สายช็อปไหมคะเรา
อะไรนะฮะ
สายช็อป
ช็อปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าจะพบอยู่ได้ที่เอ้ยจะพบเราได้ที่เอ็มโพเรียมเอ็มคอเทียแล้วเซ็นทรัลเอมบาซี
ตามห้างชั้นนำต่าง
อ่ะพูดถึงพระเอก MV ด้วยพระเอก MV เราจิ้มเองเหรอต้องเป็นพี่อเล็ก
ๆก็เป็นทางทีมช่วยกันเลือกมากกว่าครับผมอาจจะไม่ได้พี่คนเดียวที่เลือกมาที่จริงมันมีหลาย choice มากครับ
อืมจริงๆตอนจะจิ้มเป็นพี่อเล็กได้ปรึกษาโบก่อนไหมว่าเออพี่อเล็กเขาอืม
ปรึกษาโบเหรอครับ
เออนี่ดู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 สินะ
รักพี่โบ คือรักพี่โบอยู่แล้ว อะไรนะฮะ จริงๆครับผมก็เป็นกลุ่มแบบเป็นพี่ที่
เออ
พี่โบอย่างเงี้ยก็จะรู้จักกับพี่เหนิงเราก็สนิทกับพี่เหนิงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนแบบเคยเห็นกันคุ้นเคยกันอะไรอย่างงี้
เพราะว่าพี่โบบอกว่าดีนะที่เป็นพีพีรู้จักกัน ก็ชอบแบบ
ก็เลยไว้ใจ
กำหมัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นจะทุบหลัง
เออ
ยังไงคะแบบคุยเรื่องแบบ การถ่าย MV ต่างๆออกมาแล้วมันก็มีหลายช็อตที่มันยังฮือฮาอะไรเงี้ยคุยกับพี่โบยังไงบ้างคะ
ก็มีโอกาสได้เจอเขางานหนึ่งก็ถามเขาว่าแบบเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีหน้าเขาสีหน้าตอนเขาเราพูดเราถามไปสีหน้าเขาเป็นไง
กัดฟันไหม
ไม่เขาไม่กัดฟันเขาก็แบบว่าน่ารักดีก็ไม่คิดว่ามันจะมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาฮือฮาซีนไหนสุด
เขาคือฮาซีนไหนสุดเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มา เราทำกันบ้านนะ
เออ
ก็เท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเขาน่าจะชอบซีนที่เป็นเหมือนพีนั่งบนตัวพี่อเล็กครับผม
เออ แสดงว่าถ้า MV หน้าไปเนี่ยคือมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องยิ่งกว่าเดิมเรากดดันมะทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุด
ก็พี่กดดันหนูอยู่เนี่ย
ทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุดเอ่ยและทั้งพระเอก MV เอ่ยพี่กดดันมะ
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าทุกๆงานของพีพีอยากทำมันออกมาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอตัวนี้มันก็เป็นการ set standard ใหม่แล้วของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันหน้าก็อยากจะให้มันดีกว่า
ที่ขอถามเรื่องรับปริญญานิดนึงเนาะ
ครับ
วันพฤหัสนี้แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ารอบนี้อะไร
ครับผม ก็ที่จริงมีการแจ้งเรื่องตารางอะไรต่างๆไปใน โซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกนะครับผมก็สามารถไปดูข้อมูลตรงนั้นได้ครับ
อะไร
ไม่ก็คือ detail ต่างๆเรื่องงานรับปริญญาครับผมก็ได้แจ้งไปในโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในนั้นนะครับ
จะมีแบบแฟนคลับสามารถตามไปดูได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ที่จริงมีการนัดรวมเวลาของรอบแฟนคลับไปแล้วครับผมทุกคนจะได้มาพร้อมๆกันทีเดียวเลยครับ แล้วก็พยายามเลือกช่วงที่มันเป็นเย็นๆด้วยครับเพราะว่าเราจะได้แบบเขาจะได้ไม่ร้อนกันด้วยครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
ก็ต้องรอดูวันนั้นนะ
แอบเปรยๆไหมว่าแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีแบบว่า พูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาทิเช่น
อาย้ำอีกครั้งทีนึง
อาทิเช่นพูดอะไรไปบ้าง
อะไรนะครับ พูดผ่านผู้จัดการเขาบ้างผู้จัดการเราบ้าง
ผ่านสื่อ
ผ่านสื่อตรงนี้ด้วยหนึ่ง
ย้ำอีกสักทีนึงซิว่าแบบเผื่ออยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไร
อะไรนะครับ ไม่ต้องอยากได้อะไรหรอกครับรู้สึกว่าเขาแค่มาเราก็สบายใจแล้วแล้วก็ดีใจแล้วครับผม
แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
เขาน่าจะรู้มั้ง
เขาน่าจะรู้
จิ้มไปแล้วเนาะของอ่ะจิ้มของไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
จิ้มของไปแล้วยัง
เดี๋ยวจิ้มไปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
ที่ถามถึงในรายการหน่อยที่รายการเรายืนยันกับพี่หนุ่มว่าเราโสด
ครับ
หลายคนรู้สึกว่าโสดจริงเหรอ
ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ
แสดงนี้พี่ก็ไม่โสดสิเพราะพี่อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อ่ะ
ลูก
โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก โสด
โสดหรือโสดครับ
อ่ะกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
กับเรื่องความรักเรามองยังไงบ้างคะ
ความรักเหรอครับ รักคือการให้คนที่รักไป อันนี้ร้องเพลง
เออแล้วตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
ก็มีครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รับความรักจากพีทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยดาราดาราเนอะ
อะไรนะฮะ
ตอบดาราดารา
ก็นี่กับคำถามดาราไง
เออพี่ถามสุดท้ายแล้วสัญญากับนาดาวพอบิวกิ้นเขาตอบไปแล้วเราสัญญากับนาดาวเหลือยังไงบ้าง
ก็สัญญากับทางนาดาวใช่ไหมครับผมก็ที่จริงยังอยู่ที่บริษัทนาดาวบางกอกเหมือนเดิมครับก็ได้คุย detail อะไรต่างๆกับทางผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือเพิ่งตอบไป
ใช่ครับ
โอเคครับ
มีฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ ฝากMV เพลง I Do It How You Like It แล้วกันนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วไปดูได้ที่YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้ที่ Streaming ทุกช่องทางนะครับแล้วก็มีงาน คอนเสิร์ตนะครับ The Last Twilight นะครับผมเป็นการจบโปรเจกต์ BKPP Project นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้แฟนมีตหมดยัง
เนี่ยครับ BKPP ไอตัวนี้แหละครับผมเป็น Last Twilight เป็นคอนเสิร์ตครับผมจัดที่จุฬา
ที่เดินสายทั่วประเทศนะ
อะไรนะครับ
ที่เดินสายทั่วประเทศนะ
fansign จบไปแล้วครับผมอันนี้เป็น fan meeting ครับ